จริงครับ
อืม
อยากจะมีทุกภาคเลย
เอาไว้ตากอากาศแต่ละฤดูอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
ตากอะไรตากฟ้าตากอากาศไง
จริงจริงอยากอยาก
เออ
แต่ละฤดูอ่ะ
ใช่แล้วแต่ฤดูถ้าเกิดว่าหน้าร้อนก็อยู่ทะเลหน้าหนาวก็ขึ้นเชียงใหม่หน้าฝนเราก็หาที่ไหนก็ได้
อ่า เออ อันนี้คือความฝันเราจริงๆเลย
ความฝัน
อันนี้นะเราน่ารัก
เราคิดว่ามันจะเกิดขึ้นไหมหรือว่าแค่ฝันเอาไว้แต่ว่าไม่อยากไปเอื้อมหรือยังไงหรืออยากจะทำ
มันต้องเกิดขึ้นครับ
หรือว่ามันเกิดขึ้นแล้ว
มันต้องยังครับยัง
อันนี้เกิดขึ้นแค่อีสานแค่บ้านเรา
แค่ภาคอีสาน แค่ภาคอีสานครับภาคอีสาน
เหนือกับใต้
เหนือใต้กับตะวันออก
เออ
โอ้ยถ้าคนมาเป็นแฟนสบายเลยเนาะไม่ต้องชอบสี่ภาค
เออ
อุ้ยก็น่าจะสบาย
เอ๊ะหรือว่า
เออ
เผื่อไว้มีแฟนสี่
ขายของ
เอาขายสิ
ภาค
ขายสิถ้าสมมติว่าผู้หญิงแบบคนไหนเขาแบบเออเขาเข้ามาแล้วแบบว่าถูก
ถ้าสนใจโปรนี้
แล้วถูกชะตากันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เขาจะสบายไงบ้างลองขายโปรโมชั่นหน่อย
ที่ดินผมเยอะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าป่วยก็ ถ้าเป็นแฟนกันแล้วอยากเอาขายก็ขายได้เลย
อ่า
แล้วก็อยากได้อะไรก็ขายที่ดินเอาเดี๋ยวผมซื้อไว้
อ่า อ่า
มาจีบเป็นนายหน้าได้ไหม
ก็คือไม่มีเงินสดมีแต่ที่ดินให้
มีที่ดินให้ครับ
ทุกวันนี้ก็คือเกิน100 ไร่ละ
มีเก็บ
อืม
ไม่กลัวภาษี
เออ ใจถูกต้องใจถูกต้องเออ
แต่ก่อน
แต่ปลูกกล้วยไว้หมดแล้วนะ
อ่ะผลงานพี่เข้มตอนนี้มันมีอะไรยังไงบ้างคะให้แฟนๆได้ดู
ผลงานจะจบ
ตอนนี้นะครับก็จะมีบ่วงวิมาลาที่เราเข้าไปรับเชิญก็เข้มข้นมากๆนะครับแล้วก็กำลังจะ
อืม
ได้ชมกันเร็วๆนี้ก็จะเป็นชาติพยัคฆ์คมนักเลง
อืม
แล้วก็ถ่ายทำลมพัดผ่านดาวครับ
อ่า
เห็นว่าเราฟิต